โอ้เอเอาได้วายได้อ่างเปานะครับ เอาเรื่อง สวยไปดิอย่างเงี้ยแหละช็อตเดียวจบ มันเป็นจังซี่10มา10มา10
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผม HotHead Channel กับเกมชัยเชงวินนะครับเกมไอแปะของเรานั่นเองฮะวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง UFABET S5 เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม มาฮะเตรียมงบมา 4,000 บาทนะครับผมจะมาจัดไม้เดียวจบน้ำแตกรายแยกทางกันไปเลยนะฮะ ขอเช็คก่อนนะฮะขอเช็คไม้แรกก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าได้ผมก็ไปนะครับผมตอนแรกก็จะ ไปตาม step ดีกว่าครับผมอย่าไปบอกว่าไม้เดียวแล้วจบเลยนะฮะเอาเรื่อง ถ้าได้กำไรเราก็ไป เอาเรื่อง เหลืองแน่นอน มันไปแต่ตัวคูณเนี่ยแหละครับผม ว่าคูณสัก16ดีไหม ถามใจก่อนนะครับว่ามันจะพอหรือเปล่านะฮะ ไปต่ออีกนิดแล้วกัน น้ำหนักกำลังดีนะฮะคูณ18อยากจะไปต่อแต่ผมขอพอดีกว่านะครับผม ไม่ได้กลับขึ้นไปหมุนไม้ด้วยนะฮะ ใจมันไม่มา เอาเรื่อง โอ้ยอ่างเปาคิวออกไปก่อนได้ไหม โอ้เอเอาได้วายได้อ่างเปานะครับ เอาเรื่อง สวยไปดิอย่างเงี้ยแหละช็อตเดียวจบ มันเป็นจังซี่10มา10มา10 10ไม่มา ช็อตเดียวจบมันเป็นจังซี่นี่เป็น500นะฮะตอนแรกเข้ามาจะทิ้งสัก 1,500 โอ้โห ปังไม่ไหว มาเด้ โอเค Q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  A เฉย เอาหน่อยชาบชิงยิงกอง เอาหน่อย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 สวย มาก่อนไหมครับ ขิงไหมมาคิวไหมมี แจ็คจัดไป มาในประทัดบ้างละสิ เอาเรื่องโอ้โหได้กำไรขนาดนี้ก็ไม่ขู่ได้วายต่อนะครับ ประทัดร่วงมาก่อนไหมลูก อีกชุดหนึ่งสวยว่ะ เอาเรื่อง โอเค โอเคเลยยังไงฝากกดติดตามผลงานของเราไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องของเราไว้ด้วยนะฮะ HotHead Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบาย